ก็วันนี้เราจะมาทำเมนูแกงฟักใส่ไก่กันนะ ก็จะมีเนี่ยมีไก่วันนี้เราใช้เป็นปีกไก่นะ สับเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็นี่เป็นฟักนะ ฟักเขียวนะ ก็หั่นแล้วเรียบร้อยแล้วก็มีอ่ะ ผักชีต้นหอมนะ ส่วนนี้จะเป็นอ่ะเครื่องน้ำพริกเขานะ จะมีข่าตะไคร้นะ มีพริกแห้งนะ แล้วก็มีอ่ะหอมแดงกระเทียม กะปินะ มีกะปิด้วย แล้วก็ไอ้นี้เป็น มะแขวนนะ ไอ้นี้อ่ะทางเหนือ เวลาเขาแกงอ่ะฟักเนี่ยเขาจะจะใส่กันนะ แต่ถ้าว่าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่เนาะ แต่ถ้า ใส่แล้วมันจะหอมๆดีนะ ก็ก่อนที่เราจะเอาไป โขลกเนี่ย เราก็ต้องเอาไปอ่ะ ย่างไฟก่อนนะ เอาไปคั่วให้เขาหอมก่อนนะ แล้วก็เอาไปโขลกนะ เดี๋ยวเราไปตำพริกก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปทำแกงกันเนาะ ก็เดี๋ยวมาโขลกพริกกันเลยนะ ใส่ข่าตะไคร้ลงไปเลยนะ จะใส่กะปิลงไปเลยนะ ต่อด้วยหอมแดงกับกระเทียมเลยนะ ก็เริ่มเลยนะ เราจะมา ใส่น้ำมันนิดนึงนะ ใส่น้ำพริกที่เราโขลกไว้เมื่อกี้ลงไปนะ เขามีกลิ่นหอมนิดนึงนะ ผัดให้เขามีกลิ่นหอมนิดนึงแล้วก็จะใส่ไก่ลงไปเลยนะ ผัดให้เนื้อไก่เขาตึงๆสักแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำสักแป๊บนึง ไก่ก็เริ่มตึงแล้วนะ ก็เราก็จะเติมน้ำลงไปเลยนะ ก็ไก่ของเราเริ่มอ่าจะเปื่อยๆบ้างแล้วนะ เราก็จะใส่ฟักลงไปเลยนะ ลงไปเลยนะ ฟักของเราสุกแล้วนะ เราก็จะใส่ จะเติมน้ำปลาลงไปนะ ใครจะใส่รสดีหรือว่าใส่อะไรก็ตามสบายเลยนะ แต่ว่าเราไม่ได้ใส่เนาะ เราก็จะใส่มะแขวนลงไปนะ มะแขวนนี่เขาจะมีกลิ่นหอมนะ หอมแล้วก็รสชาติก็จะ เผ็ดๆซ่าๆลิ้นสักหน่อยนึง ก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะ สุดท้ายเราจะใส่ ต้นหอมผักชีลงไปเลยนะ ก็เสร็จแล้วนะกับวันนี้เมนู สไตล์อ่าภาคเหนือนะฮะก็ แกงฟัก ใส่อ่าไก่นะใส่มะแขวนด้วยเนาะก็คลิปนี้วันนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมากับเมนูอะไรอีกนะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคลิปนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย